ของเหลือเป็นมาน้องแน่น
แมนค่ะ วันนี้เราเต็มระบบเลยค่ะ ทั้งแสงสีเสียง
ครับ ครับ
เครื่องเสียงเข้ามาเต็มเลย
skill การเต้นอุปกรณ์โชว์ต่างๆเมื่อวานอาจสิบ่ทันได้เห็นนะครับบางเพลงอาจสิบ่ทันได้ขึ้นหมด แต่ว่ามื้อนี้คือเอามาขึ้นให้มันหมดนะครับให้มันได้ฮู้ว่ามันสิเป็นจังไดผลงานเฮาปีนี้สิมีหยังแหน่
แบบว่าเหมือนจริงมากที่สุดเหมือนวันเปิดวงเลย
ทีมที่ติดตั้งสลิงมาดูระบบให้ตอนนี้ได้เลยครับ
แม่นครับ ครับตอนนี้กำลังเช็คระบบสลิงแล้วก็
ตอนนี้เลยค่ะ ทีมที่ติดตั้งสลิง
ระบบไฮดรอลิกอยู่นะครับ แล้วก็มีไฟมาเพิ่มพร้อมเด้น้องแนนเห็นบ่สังเกตบ่
ค่ะ
แล้วเขาก็ค่อยๆเติมไปทีละจุดนะครับแก้ไขไปทีละจุด จุดไหนที่มันยังไม่ดีเราก็ปรับ นะครับก็เซตให้มันดีนี่แหละคือเกินมาการซ้อมนี่น้องสิให้ดีแต่มือแรกมันเป็นไปบ่ได้ นะฮะมันก็ต้องค่อยๆดีไปเพราะว่าถ้าเราไม่ทดลองเราไม่ค่อยๆเอามาเติมมาใส่เป็นอย่างคือจังได้ซ้อม2 เดือนอันนี้คือเหตุผลเลยนะครับการซ้อมคือการ ให้เวลาที่จะคิดหาอะไรที่มันลงตัว
เนี่ยค่ะ
มันบ่เป็นว่าซ้อมแล้วมันสิดีเลยกระสันเจิญว่าการซ้อมที่น้องแม่นบ่ครับ
เดี๋ยวนี้น้องๆมมสอยู่ในหอนี่ถ่ายรูปมากคือเห็นไฟหอสาดขึ้นฟ้านี่คืออยู่บ่ได้แล้ว
ครับ
อยากให้เปิดวงแล้วเพราะระบบไฟเราจัดเต็มจริง
แล้วก็ พี่น้องสิได้มาเห็นผลงานอีหลีเฮาของเต็มรูปแบบคือวันที่ 27
แดนเซอร์ต้อง เนี่ย ก็คือว่าเราใส่ไปตรงที่อยู่ข้างใน
ค่ะ
26 ไปแสดงขอนแก่นนี่ก็สิ
ถูกไหม แล้วก็ standby นะ
ไปยกไปทั้งหมดนี่แหละครับเวที
ก็คือนะ
production ทั้งหมดไปแต่ว่าการแสดงบางโชว์เราจะ
ก็คือใส่เราเลย
ยังเป็นของปีที่8อยู่
ใช่ฮะเขาเสียเอาถนอมมาไว้แสดงวันที่ 7นะครับผม
เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็คือขึ้นรอได้เลยอยากขอดูก่อน
มาไว้ถ้าวันที่27นะครับ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์เลยนะครับพี่น้องมากกันหลายๆถ้ามาบ่ได้ก็กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับเพื่อสนับสนุนเข้ากลุ่มปิดใจก็159 บาทพี่น้องครับโอนตอนนี้เข้ากลุ่มได้ตอนนี้เลยเดี๋ยวผมจะเป็นคนดึงเข้ากลุ่มเอง นะฮะ อย่างคือซ้อมครับซ้อมแน่แถวสัน
ทีมที่ติดตั้งสลิงขอหน้าเวทีตอนนี้เลยครับ
ตั้งขนาด
ทีมที่ไม่ติดตั้งสลิงตอนนี้
ไปแม่พิพิธ
มาหน้าเวทีเลยครับ
ทางลงสีหุ่นเขานัด
พี่น้องเฝ้าๆซื้อบัตรเขากลุ่มด้วยจ้า เพราะว่า
โดยที่ว่าอาจจะไม่ได้ ถามผมมึงสินะฮะ เวทีก็จะเป็น ในรูปแบบสไตล์ของใจเกินร้อยก็คือเรียบหรู แล้วก็ ทุกอย่างมันจะต้อง support กันหมายถึงว่าเวทีก็ต้อง support โชว์ต้อง support ชุด นะฮะ เพื่อให้โชว์เด่นชุดเด่นชุดการแสดงเขาสิได้เด่นบางเทื่อ ถ้าเขาถมเอียงไปหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าจะโฟกัสจุดไหน นะครับ แต่ละปีเราก็จะมี เขาเอิ้นว่าอะไรอ่ะเอิ้นว่าเอียงอ่ะเขาก็สิมีกิม สิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาสิให้คนโฟกัส นะครับ ป้ายก็ขึ้นแล้วป้ายหมอลำใจเกินร้อย นี่มุมนี้เดี๋ยวผมให้ดูมุมตอนนี้กำลังทดลองสลิงครับผม กำลังทดลองสลิง
โอเคไหมก็
ครับ
โอเคได้อยู่
โอ้ยยังเลยนี่
เลื่อนมาเลยก็ได้ค่ะเลื่อน
อันนี้เป็นลำโพงขวานะครับ รอ25 ตุลาคมมันโคกรามตำบลหนองเรืออำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามอ๋อแมนครับงานของท่าน ตำรวจนะฮะเจ้าภาพเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นสิเป็นตำรวจเพิ่นเคยเข้ามาหาผมหลังเวทีอยู่ คุ้มค่าเกินราคาจ้างสมหน้าสมตาที่เจ้าภาพเพิ่นให้โอกาสให้เกียรติเจ้าหมอลำใจเกินร้อยได้ไปสมโภชไปแสดงอยู่บ่อนใดนี่คือ อันนี้คือ ผมมาไลฟ์สด
อันนี้คือ center
ให้ทุกท่านที่เพิ่นได้จ้างไว้เนี่ย
ของเขาเลื่อนไปนิดนึงของเขาเถอะ
ได้เช็คว่า หมอลำใจเกินร้อยเขาพร้อมแบบเกินร้อยทุกๆปีเขาสิเป็นแบบนี้นะฮะเขาซ้อมเอากัน
เข้านิดนึง
ซ้อม จนได้มองที่มันดีที่สุดนะฮะกันกองเอามองที่มันดีที่สุดไปแสดงสมโภชในงาน